สวัสดีค่ะ คลิปนี้นะคะ แม่ค้าจะพาลูกค้าไปทำงานเรซินนอกสถานที่กันค่ะ วันนี้เรามาไกลถึงอำเภอปราณบุรีจังหวัดประจวบคีรีขันธ์นะคะ สถานที่ในวันนี้ก็คือบลูโลตัสค่ะ ซึ่งท่ามกลางธรรมชาติเลย เราจะมาทำงานเรซินสนุกๆกันค่ะ ที่นี่นะคะ กว้างมาก แต่ก็มีรถกอล์ฟไว้บริการนะคะ นี่ บรรยากาศรอบๆ ธรรมชาติมากๆเลย เป็นที่พักที่มีกิจกรรมให้ทำเยอะมากๆเลยนะคะ อย่างที่เห็นนี่ก็เป็นสนามแบดนะคะ แล้วก็สนามเทนนิสค่ะ จริงๆมีสระว่ายน้ำขนาดใหญ่มาก แต่แม่ค้าไม่ได้ไปถ่ายมาให้ชมนะ อันนี้ก็เป็นด้านหน้าบริเวณทางเข้าค่ะ แล้วก็ที่จอดรถที่กว้างขวางมาก มีสนามสเก็ตบอร์ดด้วยนะคะ กว้างมากเลย น่าเล่นมากๆ แต่แม่ค้านะเล่นไม่เป็น ได้แต่ดูเนาะ เราจะมาทำงานเรซินด้านนอกห้องพักกันนะคะ โอ้โห มีเตียงขนาดใหญ่เลย นี่แม่ค้าจะทำงานเรซินหรือว่าจะนอนหลับดีเนี่ย อ่า อู้ นี่ค่ะโต๊ะทำงานเรซินของเรา <laughs> เราชมบรรยากาศรอบๆที่พักไปเรียบร้อยแล้วนะคะ ตอนนี้เรามาชมผลงานบ้างว่าวันนี้แม่ค้าจะทำอะไรให้ชมนะ ไปชมกันเลยค่ะ
อุปกรณ์ของแม่ค้ากันค่ะพกมาเยอะแยะเลย พอออกมาทำนอกสถานที่ก็มักจะอยากทำโน่นทำนี่ก็ก็พกมาก่อนค่ะ แต่วันนี้เราจะเลือกทำแค่หนึ่งชิ้นงาน เปิดออกมานะคะโหเยอะจริงๆใช้จานสีหลุมที่เป็นซิลิโคนแบบนี้ค่ะ มันล้างออกง่ายนะคะอะไรอีกอะอุปกรณ์อุปกรณ์นี่ทั้งอุปกรณ์ สีอะคริลิก
บรรยากาศโดยรอบตอนนี้ ธรรมชาติมากๆค่ะ เสียง เสียงตัวอะไรร้องไม่รู้ไหมคะ เดาว่า จักจั่นหรือเปล่า หรือไม่ใช่ <laughs> ไม่มีความรู้เรื่องนี้เลย อ่า นี่ สีอะคริลิกที่จะใช้ในวันนี้นะคะ ก็มีสีขาว สีเขียว สีเหลืองค่ะ พอเราได้สีตามต้องการแล้วนะคะ ก็มาผสมน้ำเปล่าค่ะ ใส่น้ำเยอะหน่อยนะคะ ให้แบบว่าลื่นๆ แต่ยังคงความเข้มข้นของเนื้อสีอยู่นะ การที่เราใส่น้ำลงไปในสีอะคริลิกนะคะ นอกจากจะช่วยทำให้เพ้นง่ายแล้วนะคะ พอสีแห้งแล้วสีก็ยังเรียบด้วยค่ะ ค่อยๆเพ้นสีเขียวลงในร่องโลโก้นะคะ ตรงนี้เราไม่ต้องกลัวว่ามันจะเลอะนะคะ ถ้ามันเลอะเนี่ย รอสีแห้งเนี่ย เดี๋ยวเราก็มาเช็ดออกได้ค่ะ ด้านในนะคะมันจะเป็นร่องลึกลงไป จะช่วยให้เราเพ้นง่ายนะคะ สีอะคริลิกผสมน้ำเยอะมันก็จะเกิดฟองอากาศค่ะ ก็ง่ายๆนะคะ ใช้ปืนยิงแก๊สนะคะ หรือปืนไฟแบบแม่ค้านี่ ปรับไฟอ่อนๆนะคะ แล้วก็พ่นลงไปค่ะ ให้ฟองอากาศแตกตัวเลย ก็เป่าแบบสายๆนะคะ อย่าจ่อลงไปนะ เพราะว่าถ้าจ่อลงไปเลยเนี่ยค่ะ สีอะคริลิกจะย่นนะคะ นี่แบบสายๆ อ่า แตะดูสิแห้งยัง อ่า ใกล้แห้งแล้วนะคะ ตอนนี้นะคะ นี่ แห้งแล้ว ก็คือเราทาเลอะอะเนาะ เห็นเลอะเนี่ยค่ะ ง่ายๆเลยก็ใช้ แอลกอฮอล์ค่ะ แอลกอฮอล์นะคะ จะช่วยเช็ดสีอะคริลิกที่แห้งแล้วออกได้ง่ายมาก ก็ นี่นะคะ คัตเติ้ลบัดค่ะ แม่ค้าจะแนะนำให้ใช้หัวเล็กนะคะ มันจะมีขนาดเล็กขนาดใหญ่ขนาดกลางอะไรเงี้ย เลือกที่เล็กที่สุดเท่าที่จะหาได้นะคะ เวลาเช็ดนะคะ เช็ด ระนาบนะคะ อย่า อย่า อย่าจิ้มลงไปแบบนี้นะคะ เช็ดอย่างเงี้ย ค่อยๆเช็ด ถ้าสมมุติว่าเราเช็ดพลาดดันจิ้มลงไปหรือสีที่เราทาลงไปมันไม่เต็มนะคะ พอเช็ดดูแล้วเนี่ยเราจะเห็นว่า เออ เนี่ยค่ะ บางทีมันไม่เต็ม เราก็ทาลงไปใหม่ได้ค่ะ ลงไปใหม่ก็ เก็บสีอะคริลิกไปไว้ไกลๆนะคะ เพราะว่าถ้าโดน ลมร้อนนะคะ สีอะคริลิกก็จะแห้งค่ะ ดังนั้นเราก็เก็บไกลๆ แล้วเราก็เป่า นะไม่คะเห็น ปุ๊บปุ๊บปุ๊บ แล้วก็เช็ดทำความสะอาดอีกรอบหนึ่งค่ะ ถ้าด้านในนะคะ เพ้นเลอะก็เหมือนกันเลยค่ะ ก็คือ เราก็ต้องเช็ดนะคะ สีต่อไป ก็คือสีขาวนะคะ ตรงนี้นะคะ ต้องเพ้นอย่างระวังนิดนึงค่ะ ตัวตัวโลโก้สีเขียวตรงนี้มันเป็นหลุมลึกลงไปใช่ไหมคะ ฉะนั้นมันจะไม่ปนกับสีขาวด้านบน แต่ก็ต้องทาระวังค่ะ ถ้าเราใส่สีเยอะเกินไปมันอาจจะไหลลงด้านล่างนะคะ นี่ก็ต้องทาแบบระมัดระวัง แต่ถ้ามันมีหยดเลอะลงไปนะคะ วิธีแก้ไขก็คือใช้พู่กันขนาดเล็กค่ะ อันนี้ก็คือเบอร์ศูนย์นะคะ สีขาวออก บริเวณไหนที่มันเล็กนะคะ แนะนำให้ใช้พู่กันนะคะ ถ้าตอนนี้แม่ค้านะ ได้แว่นขยายนะ มันจะดีมากเลย แต่ไม่ได้เอามาค่ะลืม ตรงไหนเล็กๆนะคะ ใช้แว่นขยายเนี่ยจะช่วยได้เยอะเลย มันเห็นชัดใหญ่มาก มันจะมีฟองอากาศนะคะ ก็ พ่นเลย ปุ๊บปุ๊บ ต้องพ่นก่อนที่สีอะคริลิกจะแห้งนะคะ เพราะไม่งั้นถ้าปล่อยให้สีแห้งเนี่ยค่ะ ฟองอากาศเขาจะแตกเอง พอแตกเองเนี่ยมันจะเป็นหลุม ฉะนั้นเราก็พ่นก่อนค่ะ พอเราพ่นปุ๊บ เขาก็จะเรียบอะค่ะ หรือเราจะเติมลงไปก็ได้ อืม ลมพัดมาค่ะ อากาศเย็นมากค่ะ น่านอนมากเลย <laughs> น่านอนมากเลย อุ๊ย เก็บก่อน นี้นะคะ เราก็จะใช้ ไดร์เป่าลมร้อนนะคะ เป่าช่วยทำให้สีแห้งเร็วขึ้น แห้งเรียบร้อยแล้วค่ะ น่ารักเลย ขั้นตอนต่อไปก็มาใส่ของตกแต่งนะคะ ผลงานชิ้นนี้แม่ค้าจะทำแบบเป็นเชคเกอร์แห้งนะคะ เพราะว่าแม่ค้าลืมเอาสว่านไฟฟ้ามาค่ะ ก็ ทำแบบแห้งไปแล้วกันเนาะ ทีนี้ด้านในนะคะ เนี่ยแม่ค้าจะ เคลือบ ยู วี Resin หน่อย นะคะ ยู วี Resin เปิดด่วนปิดฝาด่วนค่ะ เพราะว่า ตอนนี้เราทำอยู่ กลางแจ้งนะคะ เดี๋ยวมันจะทำให้ ยู วี Resin ข้นเหนียวค่ะ แสงแดดเนี่ย มาเคลือบด้านในกันนะคะ ตอนนี้นะคะจะใส่ กากเพชรก็ใส่ตั้งแต่ตอนนี้เลย เกลี่ยค่ะ ให้ทั่วๆนะคะ เกลี่ยให้ทั่วๆเลย มีฟองอากาศก็ ใช้ปืนยิงแก๊สค่ะ เรียบร้อย จากนั้นก็อบค่ะ ยู วี Resin Crystal Clear ของทางร้านนะคะ แห้งเร็วค่ะ อบแป๊บเดียวก็แห้งแล้ว แม่ค้าอบไปสองนาทีค่ะ มาแตะๆดู อ่า แห้งเรียบร้อยแล้วนะคะ ใส่ของตกแต่งกันเลย ขั้นตอนนี้สนุกมาก สีอะไรอีกดี เขียวอ่อน สีเขียว ใส่ glitter สักหน่อย ชึบชึบชึบ แย่เลย นะ อ่า เรียบร้อยแล้ว จากนั้นก็ มาปิดฝา shaker กันค่ะ ด้วย ซี เอส เอ็ม เอส หนึ่งสองเจ็ด ยู วี นะคะ อยู่นี่ จะปิดฝา shaker ให้ขอบเรียบเนียนสม่ำเสมอนะคะ ก็คือต้อง นูนเล็กน้อยนะคะ สม่ำเสมอแล้วก็นูนเล็กน้อยค่ะ ตอนนี้แม่ค้าต้องปิดด่วนมากๆ เพราะว่าเนื่องจาก ยู วี Resin ของทางร้านแห้งเร็ว และตอนนี้เรากำลังทำอยู่ ตรงที่ไม่มี หลังคาเลยเป็นนอกสถานที่ ฉะนั้นก็ ต้อง ด่วนหน่อยค่ะ เพราะไม่งั้นเดี๋ยวเขาจะแห้ง อ่า เห็นไหมคะ ถ้าเรา นูนเล็กน้อยนะคะ เขาจะเรียบ เสมอกันเลย สวยงาม นั้นก็อบค่ะ ครบเวลาแล้วนะคะ แม่ค้าอบไป เอ่อ อืม เท่าไหร่นะ ประมาณ สาม นาทีค่ะ ชึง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  นี่ ถ้าลูกค้าอยากได้เป็น shaker ใส่น้ำ shaker นะคะ ก็เอาสว่านมาเจาะ แล้วก็ฉีดน้ำ shaker เข้าไปได้ค่ะ แต่แม่ค้าลืมเอา สว่านมานะ ก็เป็น shaker แห้งไปแล้วกันค่ะ นี่ อ่า ยังไม่เสร็จนะคะ เราต้องมาเคลือบตรงนี้ให้มีความสวยงาม ตัวซิลิโคน ใส่ ยู วี ลงไปค่ะ ก็ ใส่ เพชรนะคะ อุ้ย ทำหกอีกต่างหาก จากนั้น เอามาทาค่ะ เห็นไหมคะนี่ เราทำอยู่ข้างนอก ยู วี เรซินก็จะ ข้น จากนั้นก็อบค่ะ อ่ะ แห้งแล้วก็เคลือบทับค่ะ มีฟองอากาศก็พ่นเลยค่ะ ปึ๊บปึ๊บปึ๊บ เรียบร้อยแล้วก็อบค่ะ รอบนี้อบนานเลยนะคะ แม่ค้าจะอบ สี่ นาที ครบเวลาเรียบร้อยค่ะ นี่ สวยใสเงาวับ น่ารักมากเลย